ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีด้วยค่ะ และนะคะได้ยินมาว่าปีนี้นะคะเขามีเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอติดตามกันค่ะว่า ปีนี้วงโยธวาทิตนะคะ มีอะไรมาให้นักเรียนโพธาวัฒนาเสนีนะคะ ได้รับชมค่ะ
คนที่อยู่หน้าประธานครับ
มาแล้วนะคะ
ปริยธิดาสุขสวัสดิ์ครับ คนถือป้ายโรงเรียนครับหกทับแปดครับ
ค่ะชมพูนะคะปริยธิดาสุขประสงค์ค่ะ
ไม่ ขอขอไปครับ
<laughs> วันนี้คุณครูสุวิทย์หลายชื่อก็เลยอาจสับสนบ้างนิดนึงค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณครูค่ะ
นี่ถ้า คือจำไม่ได้ไงอาจารย์จำนักเรียนไม่ได้สวยมากครับ
สวยใช่ไหมคะสวยวันนี้สวย
จนจำไม่ได้
โอ้โหจำไม่
จำไม่ได้เลย
และสำหรับผู้ถือธงโรงเรียนที่กล่าวไปข้างต้นค่ะประวัติด้านกีฬาของเขาค่ะชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุ
ได้
สิบสี่ ปีรายการกีฬานักเรียนนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุ สิบหก ปีรายการ Thailand Prime Minister Cup ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุ สิบหก ปีรายการ Sport Soccer Five Star ค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เจ้าเติ้ลนะครับ
นะคะ
และต่อไปเป็นการแสดงของวงโยธวาทิตนะครับ นี่เป็นเซอร์ไพรส์นะครับ
มาแล้วนะคะ
ของวงโยครับ
อ่า อ่า
สวยงามครับ
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
อ่า
ว้าวว้าวว้าว
มีการแปรขบวนของวงโยครับ
นะคะฝึกซ้อมนะคะโดยคุณครูณัฐสิทธิ์สุขสวัสดิ์ทองคำนะคะ
นี่นอกจากเล่นดนตรีแล้วทำโชว์ด้วยนะคะเนี่ย
อ่ะเอียง
โอ้โห ชุดแรกมาค่ะ
เออ ชี
โอ้เพลงคุ้นๆไหมคะ
ตัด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  ตัดตัด เพลงอะไรครับ
คุณสุวิทย์ถามว่าเพลงอะไรคะ
นี่เบลล่า
อ๋อ เกิดไม่ทันโอ้
เออ
ครูสวิตกง ต้องเจอท่อนฮุก
เมลอนเมลอนเมลอน
เบลล่าเดลล่าเลย
เอ
เลย
อแต่ตอนแรกยังนึกไม่ได้ค่ะ
ต้องเจอท่อนฮุกเท่านั้นสำหรับเพลงนี้
ผมก็ว่าเด็กผมไปไหนไปซุ่มซ้อมเมลอนเอง
เท่มากเลยค่ะนักเรียนโรงเรียนเรา
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ โอ้
อ้าว
อายาอายา
เมลอนเมลอนเลย
ขอเสียงปรบมือให้ค่ะวงโยธวาทิตโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีค่ะ
สุดยอด
ยังค่ะครูเขายังมีค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต้องยกให้วงโยธวาทิตของเรานะคะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีนะครับ
ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูณัฐสิทธิ์สุขสวัสดิ์ทองคำนะคะผู้ดูแลวงโยธวาทิตค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจับมือกับแฟนคลับอยู่ค่ะคุณครูณัฐสิทธิ์นะคะ
อ่า
ตอนนี้แฟนคลับล้นหลามมากค่ะ
อำนวยการซ้อมโดยท่านผอ.จรัญสุขเสรีนะครับ ตามด้วยริ้วขบวนธงโรงเรียนและธงคณะสีนะครับ
ค่ะและผู้ที่ถือธงโรงเรียนและถือธงคณะสีนะคะ เป็นนักเรียนนักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียนเราค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนที่มีความเสียสละนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจในการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นอย่างมากค่ะ วันนี้นักเรียนก็มาช่วยถือธงของโรงเรียนและธงคณะสีนะคะ ในวงขบวนนี้ด้วยค่ะ
และคณะสีแรกนะครับจะเดินผ่านเพื่อทำความเคารพท่านประธานในพิธีนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล